มาค่ะ วันนี้มา คุยกันเรื่องนี้นะคะ เอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องของ น้องท่านหนึ่งนะคะ คือน้องบอกว่าเรื่องนี้เกิดมาได้ 4-5 ปีแล้วนะคะ น้องบอกว่าตอนนั้นน้องคบหากับหนุ่มต่างชาติ แล้วก็ทีนี้ แฟนก็ทำวีซ่าคู่หมั้นเพื่อที่จะไปแต่งงานที่เมืองนอกนะคะ เธอ เคยผ่านการมีแฟนมาแล้วนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนแต่ก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันเนาะแล้วทีนี้หลังจากที่ ย้ายมาอยู่ ทำมารอวีซ่าเพราะว่า 6 เดือนนะคะ หลังจากที่ทำวีซ่าคู่หมั้น 6 เดือนถึงจะมา จดทะเบียนได้นะคะ ต้องถอดแว่นเพราะว่าเปิดไฟนะคะ แสงมันสะท้อนเข้าตาเข้าแว่นตา แล้วทีนี้นะคะ พอมาอยู่ได้เดือนแรกนะคะ เดือนแรกทางบ้านนะคะ เธอมีเดี๋ยวขอเล่า background เธอก่อนเธอเป็นลูกคนเล็กนะคะ ซึ่งก็เมื่อก่อนครอบครัวก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไรเธอ เธอมีพี่ชายสองคนนะคะ รับราชการแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวนะคะ เธอก็อาศัยอยู่กับแม่อยู่กับพ่อนะคะ ก็ ทำนู่นนี่เล็กๆน้อยๆตอนที่เธอไปทำงานกรุงเทพเธอก็มีแฟนคนไทย หลังจากเลิกกันเธอก็กลับมาที่อยู่ที่บ้านกับพ่อแม่นะคะ ซึ่งถามว่าเมื่อก่อนเธอส่งเงินให้ทางบ้านไหมก็ไม่ส่งนะคะมีพี่ชายมี ทั้งสองคนนะคะ ดูแลพ่อแม่นะคะ เธอก็ ช่วยเธอบ้างในบางครั้งที่เธอเดือดร้อนจริงๆ เธอถึงจะเอ่ยปากขอ แต่ว่าจะมีปัญหากับพี่สะใภ้อยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าไม่รู้จักทำมาหากิน ไม่รู้จักนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วทีนี้พอหลังจากที่ เธอมาแต่งจะมาแต่งงานได้เดือนแรกนะคะ เดือนแรก พี่ชายคนโตนะคะ โทรมาบอกว่า แม่ไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินเยอะนะคะ เธอก็เลยบอกว่า เอ้า ก็เบิกได้ไม่ใช่หรอ พี่ชายก็บอกมันก็ต้องมีตัวยาพิเศษที่เป็นยานอกที่จะต้องจ่าย เธอก็บอกเท่าไหร่ เขาบอกว่า 15,000นะคะ รวมการเดินทางด้วย เธอก็บอกแฟนนะคะ แฟนก็ รีบจัดการโอนให้ทันที 15,000นะคะ แล้วทีนี้ เข้าเดือนที่สี่นะคะ เข้าเดือนที่สี่แต่ว่าในช่วง เดือน1 2 3ก่อนจะมาถึงเดือนที่สี่เนี่ย คือพี่ชายก็ขอยิบขอย่อยขอนู่นขอนี่นะคะ ส่งเดือนละไม่ต่ำกว่า5,000ซึ่งเธอไม่มีงานทำนะคะ ไปแรกๆยังไม่มีงานทำ แล้วก็ ขอแฟนอยู่ตลอดเวลาซึ่งแฟนก็ ก็เริ่มไม่พอใจแล้วนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าเพื่อที่จะเอาเธอมาที่นี่แล้วค่าใช้จ่ายไหนจะต้องไปจองโบสถ์จองอะไรคือค่าใช้จ่ายในงานแต่งมันต้องเยอะนะคะเธอก็เริ่มไม่พอใจนะคะแล้วเข้าเดือนที่4พี่ชายขอเงินก้อนโตนะคะ150,000เพื่อที่จะ ไป ตัดยอด เขาเรียกอะไรไฟแนนซ์รถนะคะ ไม่งั้นเขาจะมายึดนะคะ ซึ่งเธอก็ ยังไงล่ะ เธอก็ไม่รู้จะบอกแฟนยังไงก็ไม่กล้าบอกนะคะแฟนเห็นกลุ้มใจก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยเล่าให้ฟังแฟนบอกว่ารอบนี้ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่เธอ เขาทำเองเขาไม่ส่งเองเขานู่นนี่นั่นเองเขาสร้างปัญหาขึ้นมาเองเขาจะต้องจัดการของเขาเองเธอก็เลยบอกพี่ชายไปนะคะพี่สะใภ้ทีนี้พี่สะใภ้โทรมาต่อว่าเธอว่าอกตัญญูวัวลืมตีนนะคะเมื่อก่อนพวกฉันช่วยเหลือแกจนแกมีทุกวันนี้พอปีกกล้าขาแข็งได้ดิบได้ดี ก็ถีบหัวพวกฉันส่ง คือสารพัดที่จะว่านะคะ เธอก็น้อยใจก็เลยไปถามแม่นะคะว่า แม่ไม่สบายหายป่วยหายแล้วยังแม่บอกว่าแม่ไม่ได้เป็นไรนี่ ว่าเอ้า ก็ตอนที่หนูมาเดือนแรก พี่บอกว่าแม่เข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงิน 15,000 บอกไม่ได้เป็นไรเลยอยู่กับพ่อแกก็ทำนาทำอะไรไปนี่ปลูกผักปลูกหญ้าไป โอ้ยทำไมทำกับน้องกับนุ่งได้นะแม่ก็โทรไปต่อว่าพี่ชายพี่สะใภ้ก็โทรมาหาเธออีกต่อว่าเธออีก หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าตลอดระยะเวลาไม่ได้คุยกับแม่กับพ่อเหรอเธอบอกว่าเธอคุยกับพ่อกับแม่ อาทิตย์ละ2 ครั้งนะคะเพราะว่าเธอมีนู่นนี่นั่นทำตลอดนะคะแล้วก็ แฟนให้เรียนเขาเรียกอะไรอะเรียนสอบใบขับขี่ด้วยนะคะเพื่อที่หลังจากที่จดทะเบียนเธอมีงานทำแล้วเธอจะได้มีรถ เขาจะซื้อรถมือสองเล็กๆให้เธอสักคันหนึ่งเพื่อที่จะได้ไปทำงานนะคะเพราะว่าเขาก็ทำงานเหมือนกันไม่มีเวลาที่จะไปรับไปส่งเธอได้นะคะ เธอก็เลยต้องเคร่งตรงนี้มากนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุไม่ค่อยได้คุยกับแม่แล้วทุกครั้งที่คุยกันก็ไม่ได้ถามว่าแม่ไม่สบายไหมเธอ ก็เห็นแม่ อาการดีขึ้นหรืออะไรเธอก็ดีใจก็ไม่อยากไปพูดถามอะไรอะนะคะ พอมารู้ที่หลังเธอบอกเธอเสียใจมากทำไมจะต้องโกหกเธอด้วยทำไมจะต้องไปแช่งแม่ด้วยนะคะหลังจากนั้นเธอก็ไม่คุยกับพี่ชายไม่คุยอะไรเลยแล้วก็ไม่ส่งเงิน หลังจากที่เธอแต่งงานอะไรเสร็จแล้วเธอมีงานทำเองนะคะเธอก็ไม่ได้ส่งเงินให้พี่ชายเมื่อก่อนจะส่งจะโอนให้แม่เนี่ยจะต้องโอนผ่านพี่ชายตอนนี้เธอ ให้ญาตินะคะพาแม่ไปเปิด เลขที่บัญชีนะคะเพื่อที่จะโอนเงินเข้าโดยที่ไม่บอกพี่ชายและพี่สะใภ้นะคะ ญาติก็พาไปแล้วบอกแม่ให้เก็บเป็นความลับนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำบัตร ATM เวลาจะใช้ อะไรก็ให้ญาติพาไปเบิกเอา นะจะได้ไม่มีปัญหา เธอก็โอนให้ไม่เยอะนะคะเดือนละ 5,000 เพราะว่าเธอก็ เริ่มทำงานแหละอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เธอก็ท้องด้วยนะคะเธอบอกว่ามันเป็นเรื่อง ที่ผ่านมาซึ่งเธอคาใจมากนะคะใครจะว่าใจดำก็ช่าง กับพี่ชายกับพี่สะใภ้เพราะว่าตลอดเวลาเขาช่วยเหลือแต่เขาก็ทวงบุญคุณแล้วเธอก็ ทำงานแลก เอาอะนะเพื่อที่จะได้เงินที่หยิบยืมเขามานะคะแล้วหยิบยืมมาก็ใช้คืนหมดนะคะเธอบอกว่าที่เขาให้ยืมเธอก็ซาบซึ้งแต่ว่าไม่ใช่มาหลอกกันแบบนี้ไม่ใช่จะต้องโยนภาระหน้าที่ทุกอย่างมาให้เธอนะคะ อีกอย่างหนึ่งบ้านของพ่อของแม่นี่ก็เป็นบ้าน ตั้งแต่พ่อแม่แต่งงานกันใหม่ๆถามว่าบ้านหลังใหญ่ไหมไม่นะคะบ้านตามบ้านนอกเฉยๆนะเป็นบ้านสองชั้นข้างล่างเป็นไม้เอ้ยข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้นะคะซึ่งเป็นการต่อเติมแล้วก็แฟนเธอมาต่อเติมให้นะคะเมื่อก่อนก็เป็นกระต๊อบธรรมดาเหมือนกันเธอบอกแบบนี้ แล้ว เธอมาอยู่ที่เนี่ยนะคะเธอบอกว่ากลับบ้านทุกๆ 4-5 ปีเธอบอกแบบนี้นะคะ ซึ่ง ตอนนี้เธอท้องลูกคนที่สองนะ <laughs> ที่ว่าท้องนะคะท้องลูกคนที่สอง เธอก็ ไม่ค่อยมีเงินนะคะที่จะไปเมืองไทยคุณก็รู้นะคะมาดามต่างๆมาดามทั้งหลายก็น่าจะรู้ว่าการอยู่ต่างประเทศแล้วจะต้องกลับไปที่ไทยเนี่ยจะต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า 2-3 แสนนะคะอัน ไหนจะค่าเครื่องบินไหนค่ากินอยู่ค่าที่พักค่านู่นค่านี่อีกนะคะจีปาถะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ป้าแก้วนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะซึ่งเธอยังโชคดีที่พ่อแม่เข้าใจนะคะถึงแม้ว่าพี่ชายพี่สะใภ้จะกดดันอะไรเธอก็ตามนะเอาละค่ะไปแล้ว